นี้ต้นหอมเกาหลีนะ ต้นหอม รอบที่แล้วทำกินไปแล้วนะแต่ว่าลืมว่าเอามีดอันนี้เนาะก็เลยรอบนี้จะทำใหม่นะเพราะว่ามัน TikTok กับ บ้านฟ้า Facebook ไม่นำส่งนะเพราะว่ามันมีผิดกฎชุมชนเนาะรอบนี้ก็เลยจะมาทำใหม่นะทุกคน นี่ต้นหอมกับตามจริงเขาต้องกินกับแฮมเนาะแต่ แฮมทอดกรอบอะไรอย่างนี้นะแต่หนูเอา ขนมมาทำ อันนี้ <coughs> ครีมชีสนะตัวนี้ครีมชีสรส original นะตัวนี้ มาทำใหม่นะทุกคน ก็จะอันนี้ครีมชีสไปเลยเนาะ จกครีมชีสไปเลย รอบนั้นเอามีดจกจ้วงเนาะก็คือผิดกฎชุมชนเนาะมันไม่ดำมันไม่นี่เนาะแล้วก็มาจิ้มตัวนี้ อันนี้จะเป็นขนมเลนะคะไม่ใช่นี่นะ มันเข้ากันนะ อันนี้ต้นหอมเกาหลีนะทุกคน อันนี้ต้นหอมเกาหลีนะ แฮมทอดกรอบอ่ะ มันทอดยากเนาะก็เลยเอา ขนมเลแทน เห็นก็ทำกัน ก็ได้เหมือนกันนะ ครีมชีสออกเปรี้ยวๆ มันๆ เอ คำสุดท้ายแล้ว